ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อขอกราบสวัสดีแฟนๆทางเฟซทาง YouTube ทาง TikTok ผู้ที่มีโอกาสติดตามทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสนะครับมาให้ดูรถที่จะมีโอกาสได้ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยนะครับเราจะมีโอกาสได้ทำระบบสีแล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่ระหว่างการจัดส่งลูกค้า ช่วงนี้ก็ปลายเดือนธันวาปลายปีใหม่นะครับเดือนหน้ามกรา สองห้าหกเจ็ดก็จะมีโอกาสส่งรถสองเดือนนี้ประมาณสิบคันนะครับ คันนี้ครับเป็น หกพันหกร้อย เสื้อลายนะครับออยู่ระหว่างการที่จะทำสีนะครับปลายทางจังหวัด อุดรธานีนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็น หกพันหกร้อยสิบ นะครับ หกพันหกร้อยสิบ ปลายทางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนี้นะครับหกหกหนึ่งศูนย์ นะครับปลายทางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ส่วนคันนี้นะครับ หกพันหกร้อยสิบ นะครับตัวนี้ก็หกหกหนึ่งศูนย์ปลายทางนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ตัวนี้นะครับก็ประกอบขึ้นมา ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ หกพันหกร้อยสิบ นะครับปลายทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก <coughs> อ่าส่วนคันนี้นะครับ หกพันหกร้อยสิบ นะครับปลายทางอำเภอหนอง อ่าปลายทางนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์คันนี้ปลายทางจังหวัดหนองคาย ในส่วน หกพันหกร้อย ที ห้า คันนี้นะครับปลายทางนะครับจังหวัดนครราชสีมา นะครับ หกพันหกร้อย ที ห้า ตัวนี้นะครับปลายทางนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนนะครับ หกพันหกร้อยสิบ คันนี้นะครับปลายทางนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ปลายทางนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หกพันหกร้อยสิบ ตัวนี้ รถทุกคันนะครับก็จะมีโอกาสใส่ระบบน้ำนะครับจากสูบหนึ่งมาหาสูบสี่ให้ทุกคันนะครับเช็คระบบทำเครื่องยนต์นะครับ ทำเครื่องยนต์ทำเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับมีโอกาสทำระบบไฟระบบสีก่อนส่งลูกค้านะครับถ้าเป็นรถเช็ค ในส่วนคันนี้นะครับมีโอกาสจัดส่งอำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนสองคันนั้นนะครับอยู่ระหว่างการที่จะได้ทำนะครับในส่วนคันนี้นะครับ หกพันหกร้อยสิบ นะครับ ปลายทางจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเมืองหลวงนะครับ ก็อยู่ที่ระหว่างการทำเครื่อง เช็คระบบเกียร์เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับระบบเกียร์ระบบเฟืองท้ายซีลล้อ นะครับคันนี้เช็คระบบเฟืองท้ายปรับเฟืองท้ายเช็คระบบเกียร์เรียบร้อยนะครับเครื่องยังไม่เรียบร้อยปลายทางนะครับ จังหวัด กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะครับ ในส่วนคันนี้นะครับ หกพันหก ที สาม นะครับปลายทางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นะครับคันนี้นะครับปลายทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ในส่วน หกพันหก เสื้อลายตัวนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสจัดส่งนะครับจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ในส่วนของ หกหกหนึ่งศูนย์ คันนี้มีโอกาสจัดส่งนะครับ อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา จะมีโอกาสจัดส่งนะครับเดือนจะมีโอกาสจัดส่งช่วงนี้อยู่สิบคันนะครับ ภายในเดือนไม่เกินสามสิบมกรานี้จะจัดส่งทั้งหมดอยู่สิบคัน นอกนั้นจะเป็นเดือนกุมภาแล้วก็มีนาตามลำดับนะครับ ท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ ท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตามสภาพรถเช็คบางส่วนหรือว่ารถเช็คนะครับ ราคา สองแสน กว่า สามแสน กว่าแล้วก็ สี่แสน ขึ้นไปนะครับ ทักมาได้ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ